สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ ลองหลายสูตรแล้วเนาะ มาลองสูตรนี้กันเบิ่งค่ะ สูตรนี้ลองเฮ็ดไปแล้วเด้อค่ะ ถูกใจสำหรับคนอยู่ต่างประเทศ เคี่ยวกระเทียมแล้ว แล้วก็ ทอดกะเพราไปนำค่ะ กะเพราอันนี้ กะเพราอันนี้เป็นกะเพราของไอ้ ที่เอาทอดเนี่ย เราเอาส่วนดอกส่วนหยังลงก่อนเนาะ เพราะว่าเขาสิได้มีกลิ่นหอมนะคะ กะเพรานี่เป็นกะเพราขาวเด้อค่ะ ใบมันจะใหญ่ หรืออันกลิ่นจะฉุนคล้ายๆใบยี่หร่าทางใต้ ทางภาคใต้นะคะ นี่เนาะ ข้อยเอาส่วนที่แบบว่า แข็งๆเนี่ยไปทอด เพื่อ ความทน ความทนเด้อค่ะ ให้เขาแบบหอมๆ จากนั้นเราก็ตำพริกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกทุกชนิดเนาะ ปรุงรสแล้ว ปรุงแล้วน้ำตาล คนอร์ ผงชูรส อันนี้ อันนี้ตำใส่กันนะคะ จากนั้นเอาพริกลงแล้วเนาะ พริกที่ทอดเนี่ย เราก็เฮ็ด คั่วเลยค่ะ คั่วส่วนที่เขาแข็งๆเนี่ยเอามาทอดนำกันไว้ เราสิเก็บกินได้ตลอด เพราะว่าปกติถ้าเราไปซื้อไอ้ซอสเองเนาะ ไอ้ ซอสกะเพราเนี่ย มันก็สิบ่แซ่บเดะ หรือว่าเอาฟรีซแข็ง หรือว่าน็อก น็อกน้ำแล้วเอามาเฮ็ดใหม่จั่งซี้ ข้อยลองทุกวิธีแล้วเอาบ่อยู่ คือกลิ่นเขาหายนะคะ ถ้าเราไว้โดนโดน ถ้าแบบนี้เราเอามาทอดเลย เอามาทอดรวมกันเลย เพราะว่ากะเพราเราหลายเนาะปีนี้ ปลูกหลายเราก็ทอดไปก่อน เร่งไฟจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะอันนี้เป็นกะเพราทอด เอาส่วนแข็งส่วนเหลืองที่แบบ ทุกใบให้เรา ทอดส่วนที่แข็งก่อนเนาะ เรื่องนั้นนะคะ อันที่มันบ่งามเนี่ย คือเราเสียดายมันเนาะ เพราะเราอยู่ต่างประเทศ เราบ่มีโอกาสกินกะเพราได้ปานใด ก็เลือกส่วนที่แข็ง ส่วนที่แบบ มันแข็งนี่ค่ะ แล้วก็เป็นดอกจั่งซี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเป็นดอกจั่งซี้ เนี่ยเอาไปทอด เนี่ยส่วนแข็ง ทอดเฮ็ดเลย เนี่ยจะมีขนจั่งซี้นะจ๊ะ กลิ่นก็หอม แบบว่าให้เราได้กินแบบตลอด เพราะว่ากะเพราอยู่ประเทศนอกอะ ปีหนึ่งเราก็ได้กินครั้งหนึ่ง ไปซื้อซอสมาลองนอกนั่นนอกนี่มึงก็ลองมาแล้วเนาะ มาลองสูตรนี้กันมึง เฮ็ดไปแล้วเที่ยหนึ่งติดใจค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็เลยมาแจกสูตรซะ นี่ ใบมันบ่งามเราเสียดายเนาะ เพราะเราอยู่เมืองนอก เราหาซื้อบ่ได้อะค่ะ แล้วอีกอย่างก็กะเพราต่างประเทศก็แปลกอยู่เดะ ถ้ากะเพราอันอื่นเนาะ ผึ้งกับผึ้งเขาผสมกันนะคะ แล้วบัดทีนี้กลิ่นเขาก็บ่มีเดะ กะเพราแดงข้อยกลายเป็นแบบว่าบ่มีกลิ่นกะเพราน่ะค่ะ เพราะว่าผึ้งกับผึ้งเขาผสมพันธุ์กันจั่งใดบ่รู้ แล้วออกมาก็บ่มีกลิ่น แต่ตัวนี้มีกลิ่นเนาะ อืม รสชาติเผ็ดร้อน คล้ายๆใบยี่หร่าทางใต้เด้อจ้ะ เนี่ยเราทอดไปเลยจ้ะ เราเฮ็ดซอสของตัวเองไว้ อันนี้ทอดไว้ก่อน ทอดไว้กินแบบหลายๆปีนะคะ นี่เนาะ เราก็เติมทีละนิดเด้อบัดทีนี้ อยู่ในนี้ข้อยเติมน้ำตาลไปแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่หวานนะคะ จากนั้น จากนั้นเด้อจ้ะ ถ้ามันยังพอนี้อยู่ ข้อยเติมน้ำมันหอย น้ำมันหอย จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เนาะ หน้าตาเขาจะได้กิน เพราะว่าเขาสิใส่กระปุกไว้เด้ แช่แข็งไว้กินได้ตลอดนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เฮ็ดลองเบิ่งแล้ว ดีค่ะ สำหรับคนอยู่ต่างประเทศเนาะ เพราะว่า กะเพราบ้านเรามันหลายเนาะ อยู่เมืองไทยก็ได้ เขาว่าเมนูสิ้นคิดว่าซั้น เออ แต่เราอยู่ต่างประเทศเราบ่มีสิกินเนาะ เราก็ต้องเฮ็ดสูตรของเราเอาไว้ เพราะเฮ็ดมาหลายสูตรแล้ว อืม สูตรนี้เด้อจ้ะ ได้เต็มกระทะ แล้วก็หอมคงทน ถ้ากะเพรามันยุบแล้ว ส่วนที่แข็งๆยุบแล้ว ยังมีเหลืออีก เราก็เติมเข้าไปค่ะ เติมเข้าไปเรื่อยๆเด้อค่ะ จนกว่าพริกเขาจะได้ที่ เติมได้ตลอดค่ะ นี่ค่ะ ใส่แบบ ใส่แบบหลายเลยอะ กิน กินเขานี่เริ่มหอมอวยแล้วเด้อ เพราะว่าข้อยเอามาทอด เขาก็จะกลบกลิ่นพริก หรือผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้นะคะ ก็ใส่พวกไอ้ พริกทอดเพิ่มได้จ้ะ เพิ่มได้ เพิ่มได้ อันนี้เราใส่น้ำมัน น้ำมันแบบว่า อ่า ลดคอเลสเตอรอลนะคะ เราก็สิได้แบบหลายอยู่เดะ นี่ มือข้อยถ้วยบักใหญ่ยังร้อนอยู่ ข้อยก็ใส่อันนี้ไว้ ข้อยก็คั่วหมูค่ะ คั่วหมู แต่บ่ได้ใส่น้ำมันเด้อ เพราะว่าข้อยใส่ซอสแบบอันนี้แทนค่ะ ซอสกะเพราของข้อยเนาะ นี่ค่ะ เขาก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะ พี่เนาะ นี่ นี่ค่ะ เราก็บ่ต้องเติมน้ำมันอิหยังใดๆ สีเขาก็สิเป็นหน้าตาจั่งซี้ เอาคุณผัวเฮ็ดหยังเนาะบัดทีนี้ เอา เอาผักมาใส่ให้ข้อย ย้านข้อยขาดวิตามิน อือ ใส่กันแบบนี้เลยเนาะ โอ้ย กลิ่นหอมกะเพราค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ โดยที่เราบ่ได้ต้องใส่น้ำมันตรงจุดนี้เนาะ เราเอาซอสจากหั่นค่ะ มาเทใส่ หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ อันนี้ข้อยใส่พริกทอดเข้าไปนำเด้อค่ะ แล้ว พริกทอด หรือพริกอันนี้ก็ได้ What you doing? นี่ข้อยเติมความเผ็ดเข้าไปเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านพริกมันเหลืออยู่ หรือใส่พริกเราตำแห้งก็ได้นะ นี่คุณสามีมาคนให้ค่ะ เราสิเห็นชัดขึ้นเนาะ ว่าหั้นนี้เราบ่ว่าง เราเพิ่งเลิกงานค่ะ ข้อยใส่หลายเลยนะ เพราะว่ากะกินเป็นปีเดะนะ <laughs> เดี๋ยวมันสิเข้าหนาวแล้วเดะ มีพริกอิหยังก็ใส่เด้อค่ะ ใส่ได้ น้ำมันก็เติมเอา ความหวานก็เติมเอา อันนี้เราเฮ็ดเครื่องมันไว้ซื่อ เครื่องแบบเราบ่ต้องซื้อน่ะค่ะ เพราะว่าซื้อมาก็บ่แซ่บเนาะ เฮ็ดเอาเลยค่ะ พอบัดทีนี้ข้อยก็สิคั่วอันนี้ใส่อีก ใส่ไปค่ะ ใส่ไปหลายๆพอกินเป็นปีเนาะ ค่ะ สามีก็คนนะค่ะ บัดทีนี้กำสุดท้ายละหมดแล้วเด้อค่ะ กำสุดท้ายละ แต่ในสวนยังมีอีกอยู่เด้อค่ะ ข้อยก็ปิดไฟให้เรา ให้สามีคนค่ะอันนี้กระทะใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ ก็สิเก็บแบบ ใส่ไอ้ ใส่ขวดแก้วไปจั่งซี้นะคะ รอให้มันเย็นก่อนเนาะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วเนาะค่ะ สูตรของ กะเพรา ที่สำหรับคนต่างประเทศอยู่ได้กินได้ แนะนำเมนูนะคะขอบคุณค่ะ ผู้ใดมักก็ กดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวสิมาแชร์สิ่งต่างๆให้กันเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเด้อค่ะออนซอนอีสาน The ยู เอส ค่ะ